สวัสดีครับ KJ WINGMAN นะครับอ่ะวันนี้ผมมีของดีมารีวิวให้ฟังแล้วก็ถือโอกาสมาแชร์กันด้วยนะครับ นั่นก็คือนี่เลยไมโครโฟนสำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับนี่นะฮะ K9 นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบกันเลยว่าหลังจากที่เชื่อมไมโครโฟนแล้ว แล้วก็ช่วงที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย ตอนนี้ที่ผมกำลังพูดอยู่คือยังไม่ได้ใส่ไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่กันดูว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ระบบเสียงนะฮะ มาลองดูกัน โอเค หลังจากที่ผมแกะกล่องออกมาแล้ว มันจะมีอยู่ สาม อย่างที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ตัวนี้คือตัวรับสัญญาณเอาไว้เชื่อมติดกับมือถือนะครับ นี่นะฮะ ขนาดนี้เชื่อมติดกับมือถือเป็นตัวรับสัญญาณ แล้วก็ตัว ไมโครโฟนนะครับ นี่คือตัวไมค์ผมอยากจะแชร์ว่าอย่าลืมเปิดไมค์ตรงนี้ด้วยนะ หลังจากที่ ติดไอตัวรับสัญญาณกับโทรศัพท์ไปแล้ว มีปุ่มเปิดไมค์ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมเปิดนะ อ่า นี่คือตัวไมค์แล้วก็มีสาย ยู เอส บี มาให้นะครับ โอเค มาลองเชื่อมต่อกันเลย
ฮัลโหล test test หนึ่งสองสามขณะนี้นะครับ ผมได้เชื่อมกับไมโครโฟนเรียบร้อยแล้ว ไอตัวรับสัญญาณตอนนี้ก็คือผมเชื่อมกับโทรศัพท์อยู่นะครับ ส่วนไมโครโฟนก็คือตัวนี้ อย่างที่บอกนะครับ อย่าลืมนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าเกิดเปิดไมโครโฟนแล้วเนี่ย มันจะขึ้นสัญญาณสีเขียวแบบนี้ ตัวปิดเปิดก็อย่างที่ผมชี้ให้ดู มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทดสอบไมค์ไปแล้ว ปรากฏว่าผมลืมเปิดไอ้ตัวนี้ก็ว่า เอ๊ะทำไมเสียงไม่เข้าวะ อ่ะ มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ประมาณนี้ เสียงเป็นยังไงบ้าง อ่ะนี่ผมอยู่ห่างจากมือถือแล้วนะครับ เสียงมันก็จะเข้าไมค์ตรงนี้ปกติ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองวางไมค์ไว้แถวๆนี้ แล้วเดี๋ยวจะลองพูดไกลๆดูว่ามันได้ประมาณไหน โลหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่นี่พูดแบบไม่ได้ตะโกนเลยนะ เบาๆเลยนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ราคาจับต้องได้หลักร้อยต้นๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับสายไลฟ์สดแล้วก็ยูทูบเบอร์มือใหม่ <laughs> ประมาณนี้ ผมก็มือใหม่นี่แหละ โอเค ถือว่ามาแชร์กันนะครับ อันนี้ไมโครโฟนแบบไร้สาย K9 นะครับ อันนี้ บ๊ายบาย